ไสยศาสตร์ก็ศาสตร์ของคนที่ยังหลับอยู่ มีพุทธศาสตร์พุทธะแปลว่าตื่น ตื่นนอนตื่นจากหลับ พุทธศาสตร์ก็แปลว่าศาสตร์ของคนที่ตื่นแล้ว มันต่างกันถึงขนาดนี้ท่านลองคิดดูไสยศาสตร์เป็นศาสตร์สำหรับ คนหลับ หลับ เพราะไม่มีสติปัญญาเป็นเครื่องตื่น ก็ต้องถือไปแบบหนึ่งและจะต้องมาก พวกที่ถือไสยศาสตร์นี่จะต้องมากกว่าพวกที่ถือพุทธศาสตร์ เป็นธรรมดา เพราะว่าพวกที่ไม่มีความรู้เพียงพอไม่มีสติปัญญา อะไรเหล่านี้มันมีมากกว่าพวกที่จะลืมหูลืมตาตื่นขึ้นมา เป็น พุทธบุคคลคนที่ตื่นแล้ว ดังนั้น จึงมีวิธีการปฏิบัติ ที่เหมาะสมสำหรับคนที่ตื่นแล้วไม่ใช่สำหรับคนที่ยังหลับอยู่ การอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำพิธีรีตอง เพื่อจะกำจัดความทุกข์หรือเพื่อจะให้หมดบาปหมดกรรม ให้หมดทุกข์นั่นน่ะ มันเป็นเรื่องของคนหลับ ที่ยังหลับอยู่เพราะไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่า ความทุกข์นั้นเกิดมาจากอะไร ไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่ากรรมกรรมนั่นมันคืออะไรมันจะสิ้นไปได้โดยวิธีใด